สวัสดีครับพบกับเซลล์บาสสายเปย์นะครับ วันนี้เราจะมา ดูวิธีการปัดน้ำฝนนะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะครับหน้าและหลังนะครับ ตัวเจ้า NETA V2 นะครับผมที่ปัดน้ำฝนด้านหน้านะครับอยู่ด้านนี้นะครับ นี่นะครับ เพียงลูกค้ากดค้างนะครับ นี่กดค้างก็เป็นการฉีดน้ำนะครับ กดค้างนะครับ แล้วกดปัดปุ๊บก็จะเป็นการปัดนะครับ ที่ปัดน้ำฝน แล้วด้านหลังล่ะ จะเป็นยังไงนะครับทำตรงไหน โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เรามาดูวิธีการทำที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ ลูกค้าเข้าตรงที่รูปรถนะครับ นี้เลยนะครับ ตรงที่รูปรถนะครับ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ด้านหลังก็จะมีการปัดนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ไม่ยากนะสำหรับที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ ลูกค้าเข้าที่ รูปรถนะครับ แล้วก็เลือกที่ปัดน้ำฝนนะครับ โอเค อันนี้จะเป็นการถ้าเกิดเรากดปุ๊บมันก็จะปัดตลอดนะ โอเคครับ อันนี้เป็นคลิปนะครับ สอนวิธีการที่ปัดน้ำฝนหน้าและหลังนะครับ โอเค ถ้าเกิดลูกค้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ